สวัสดีเจ้าพ่อแม่พี่น้องทั้งหลาย วันนี้นะเจ้าทุกคนอยู่กับหนิงในเพจหนิงอสังหาพะเยานะเจ้า วันนี้เฮากับปาทุกคนนะคะมาดู อีกหนึ่งอำเภอนะเจ้าของพะเยาค่ะ เรียกได้ว่าเป็นอำเภอแห่งขุนเขาเลยทีเดียวเจ้า เพราะว่าเป็นอำเภอที่ล้อมรอบด้วยภูเขา เจ้าในในวันนี้เนี่ยเฮาก็มาแล้วนะเจ้าเฮาก็เอาเหียนิดนึงนะเจ้า วันนี้มาต่างถิ่นต่างที่นะเจ้าปาทุกคนมาดูตีดินสวยๆตีอำเภอภูซางจังหวัดพะเยานั่นเองเจ้า แล้วแน่นอนเจ้าวันนี้นะคะ หนิงเป็นคนเหนือนะคะ ก็ขออนุญาตอู้เหนือเหียนิดนึงนะคะ เพราะว่าในโซนของเพจเขาเนี่ยส่วนใหญ่นะคะ ก็จะมีพี่น้องเจ้าเหนือของเฮานะคะ มาเยี่ยมชมเพจเป็นประจำแล้วก็มีลูกค้านะคะ ที่เป็นลูกค้าคนเหนือหรือคนพะเยาเนี่ยมาเยี่ยมชมเพจเราอยู่บ่อยๆนะเจ้าวันนี้ก็ขออนุญาตอู้ภาษาถิ่นละกันเนาะค่ะทุกคนนะคะ มาพาเจ้าวันนี้นะคะ เพจหนิงอสังหาพะเยาก็พาทุกคนนะคะ มาดูตีดินสวยๆเหมือนเดิมนะเจ้าสำหรับตีดินแปลงนี้ก็อยู่ด้านหลังหนิงนี่ละเจ้านะคะ มีศาลาน้อย หนึ่งอันเจ้านะคะ อยู่หน้าตีดิน ตีดินแปลงเนี่ยเจ้าทุกคนหนึ่งไร่สองงานแปดสิบเจ็ดตารางวาเจ้าโฉนดครุฑแดงพร้อมโอน แล้วก็ตีแปลงเนี่ยค่ะ ทุกคนนะคะ รูปแปลงของเขาเนี่ยก็จะเป็นรูปแปลงสามเหลี่ยมเจ้า แล้วก็ด้านหน้าเนี่ยจะติดถนนใหญ่นะเจ้านี่เลย ถนนใหญ่เส้นนี้เลยค่ะ สายพะเยาภูซางนะเจ้า แล้วก็ถนนเส้นเนี้ยค่ะ เป็นถนนที่จะผ่านไปน้ำตกภูซางนะเจ้า แล้วก็ด่านบ้านฮวกที่จะข้ามไปประเทศลาวได้ตัวเจ้า วันนี้ปาทุกคนมาแอวนะเจ้า แล้วก็ปาทุกคนมาดูตีดินสวยๆพร้อมกับ สวนยางนะเจ้าตีเจ้าของเปิ่นปลูกเอาไว้นะคะ เดี๋ยวสักกำหนึ่งนะเจ้าเขาก็จะพาทุกคนไปดูในส่วนของรายละเอียดตีดินนะคะ เดี๋ยวคลิปนี้เนี่ยหนิงจะทำทั้งเวอร์ชันนะคะ ภาษาเหนือแล้วก็ภาษากลางนะคะสำหรับลูกค้าที่เปิ้นฟังเหนือบ่ฮู้เรื่องนะเจ้า แต่ว่าวันนี้เนี่ยก็อยากจะ แย่อย่างนะคะที่มันแปลกใหม่นิดนึงนะคะ เราก็เลยมาในเวอร์ชั่นภาษาถิ่นของเรานั่นเองนะคะ มีความภาคภูมิใจที่เราเป็นคนเหนือและเป็นคนพะเยานะเจ้า เดี๋ยวเรามาติดตามรายละเอียดตีดินกันเลยดีกว่าค่ะ ทุกคนเจ้าถนนที่ทุกคนเห็นอยู่ด้านหน้านะเจ้าก็จะเป็นถนนที่เราเข้ามาจากพะเยานะคะเพื่อที่จะมาดูตีดินแปลงนี้เจ้า แล้วก็ถ้าสมมุติว่าถนนด้านหน้าที่ทุกคนเห็นที่รถกำลังมาด้านนู่นนะเจ้าก็จะเป็นเส้นที่ไปน้ำตกภูซางแล้วก็ด่านบ้านฮวกเจ้า สำหรับตีดินนะเจ้าที่เขาจะพาทุกคนมาดูในวันนี้นะคะ ก่อนทางเข้าตีดินนะคะ ทุกคนจะเจอ ทางแยกนะคะ ที่เห็นอยู่ด้านหน้านะเจ้าเขาจะไปทางนี้ค่ะอ่านะคะตีดินของเขาเนี่ยจะอยู่ด้านนี้นะคะ แล้วก็เดี๋ยวเขาจะพาทุกคนนะคะ ไปสำรวจตีดินแปลงนี้กันเจ้าว่า ตีดินแปลงเนี่ยเป็นจะใดนะเจ้า ด้านหน้าที่ดินเนี่ยคือติดถนน สาธารณะนะเจ้าแล้วก็ด้าน ก่อนตีจะถึงตีดินนะคะ ทุกคนนะคะ มันก็จะมีในส่วนของลำเหมืองนะคะ ขั้นระหว่างแนวถนนนะเจ้าแล้วก็ในส่วนของตีดินนี่เลยค่ะลำเหมืองนะคะ อ่านะคะ ขั้นระหว่างตีดิน เพราะว่าตีดินที่เขาจะมาดูอะค่ะ ก็จะอยู่แปลงนี้เจ้า นี่เลยเจ้าทุกคนนะคะสำหรับตีดินของเฮานะคะ ก็จะอยู่ตรงปากทางขึ้น พระธาตุภูซางพอดีนะเจ้าแล้วก็ตีทุกคนเห็นนะคะล้อมรั้วอยู่ด้านหน้าตรงโน้นนะเจ้าก็จะเป็นรีสอร์ทนะเจ้าเดี๋ยวเราจะพาทุกคนเข้าไปสำรวจค่ะ แล้วตอนนี้นะเจ้าเราก็พาทุกคนค่ะ มายืนอยู่ด้านหลังของตีดินนะเจ้า สำหรับด้านหลังตีดินเจ้าก็ติดในโซนของถนนสาธารณะนะเจ้ายังตีทุกคนเห็นอยู่ ด้านหน้านี่ละเจ้านะคะ ก็คือเอาง่ายๆนะเจ้าว่าตีดินแปลงเนี่ยด้านหน้าติดถนนนะคะ ด้านหลังก็ติดถนนค่ะ เป็นถนนสาธารณะที่จะขึ้นไปยังวัดพระธาตุภูซางนั่นเองเจ้า แล้วด้านหลังของตีดินนะเจ้าก็จะมีหมู่ประปาหมู่บ้านนะเจ้าทุกคนตั้งอยู่ตัวนะเจ้าก็คืออยู่บริเวณนี้แหละเจ้า นี่เลย อ่า สำหรับแปลงนี้นะเจ้าโฉนดครุฑแดงพร้อมโอนนะคะ เจ้าของตั้งราคาเอาไว้ตีตารางวาละ สามพัน บาทเจ้าทุกคนด้านหน้าติดถนนด้านหลังติดถนนสาธารณะเจ้ามีการปลูกในส่วนของ ยางพาราเอาไว้นะคะ พร้อมกรีดนะคะ เพราะว่าสังเกตได้จาก แต่ละต้นนะเจ้ามีการกรีดยางแล้วก็มี มาหู้เป็นห้องอย่างนะเจ้าห้องก๊อกแล้วกันนะคะ มีก๊อกยางนะคะ รองยางเอาไว้ตยนะเจ้า เดี๋ยวเราจะพาทุกคนนะคะ เดินขึ้นไป ด้านบนนี่นะเจ้าเพื่อไปสำรวจว่า รอบๆบริเวณเนี้ยสวนยางนะเจ้ามันมีอะหยังปะเริ่มตีมันน่า สนใจแล้วก็มีอะหยังปะเริ่มตีจะเป็นข้อมูลประกอบการตัดสินใจของลูกค้าหลายหลายคนนะเจ้าตีชอบที่ดินหรืออยากจะได้ที่ดินแถว ภูซางนะเจ้า อ่านะเจ้าด้านหลังตีดินเจ้าทุกคนไม่เปี่ยวไม่เหงานะคะ มีเพื่อนบ้านนะคะ นี่ น้ำไฟเข้าถึงนะคะ เพราะว่าอยู่ติดถนนใหญ่ นี่เลยเจ้า อืมนะคะ บ้านเปื่อนบ้านนะเจ้าอยู่ฝั่งตรงข้าม แล้วก็โซนนู่นนะเจ้าที่เราเดินขึ้นมากันตะกี้นี่ และนี่เลยเจ้าปากตังเข้าที่ดินนะเจ้าล้อมรั้วลวดหนามไว้เรียบร้อยนะเจ้า ไหนๆก็มาละนะคะบ่เสียเวลาค่ะทุกคน เดี๋ยวเราเดินไปสำรวจด้านในกันดีกว่า นี่ บริเวณด้านในสวนยางนะเจ้าทุกคนก็จะมีภาษาเหนือห้องห้างเนาะก็มีห้างค่ะหนึ่งห้างนะเจ้าเอาไว้ลบแดดลบฝนเวลาตีมากรีดยางนะเจ้าอ่ะทุกคนน้ำยางเจ้า น้ำยางนะเจ้าแผ่นยางสดๆเลยเจ้าไหลจากต้นยางเจ้านั่นหมายความว่ายางพร้อมกรีดเนี่ยเจ้าสามารถทำรายได้ได้ทุกต้นนี่นะคะไหนๆก็มาละนะคะเราก็มาสำรวจกันเลยดีกว่าโอ้โหน้ำยางเกือบจะเต็มก๊อกแล้วนะเจ้ามีเวอร์ชันภาษาเหนือนะเจ้าเดี๋ยวเขาก็จะมีเวอร์ชันภาษากลางนะเจ้าต่างหากนี่อ่าดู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 น้ำยางนะเจ้ากรีดละไว้เดี๋ยวก่อยมาเก็บนี่เลยอืมแล้วก็แปลงนี้นะเจ้าทุกคนเดินทางง่ายมากๆเลยเพราะว่ามันติดมันติดถนนใหญ่อะค่ะนี่นะเจ้าพื้นที่รอบๆบริเวณสวนยางอืมเข้าออกสะดวกนะเจ้าติดถนนสาธารณะตึงสองด้านเลยนะเจ้าล้อมรั้วลวดหนามเอาไว้เรียบร้อยเจ้าแบ่งแยกอาณาเขตชัดเจนนะเจ้านี่เลยต้นยางนะเจ้าทุกคนทำรายได้ได้ทุกต้นนะเจ้านี่ตารางวาละ สามพัน บาทนะเจ้าใครสนใจเป็นเจ้าของนะคะก็สามารถติดต่อหนิงได้นะคะจะ inbox เข้ามาในเพจก็ได้ก็คือเพจหนิงอสังหาพะเยานะเจ้าแล้วก็ฝากทุกคนนะเจ้าช่วยติดตามเพจหนิงอสังหาพะเยาแล้วก็ช่อง YouTube นะเจ้าหนิงอสังหาพะเยาไว้ตัวนะเจ้าแล้วก็นอกจากนั้นนะคะในส่วนของซับหลายๆซับนะเจ้าเขาก็มีการรวบรวมนะเจ้าให้ลูกค้าเอาไว้ในช่อง YouTube ตัวสำหรับคนตีอยากชมนะคะอืมอันนี้อะไรไม่รู้เขานะคะ <coughs> อยากชมเป็นในส่วนของภาคคลิปวิดีโอนะเจ้าเขาก็มีรวบรวมไว้ให้ด้วยนี่นะเจ้าภายในสวนนะเจ้าอ่าก็มีการดูแลในส่วนของสวนอยู่ค่ะทุกคนนะคะบริเวณกว้างขวางเจ้าใครอยากจะเอาไว้เนี้ยอย่างนะเจ้าก็ลองดูพื้นที่ของแปลงนี้ดูเดี๋ยวเขาจะมาจี้นะคะด้านหน้าแล้วก็ความกว้างของด้านหน้าเนี่ยให้กับทุกคนกันนะเจ้าว่าในโซนของด้านหน้าค่ะตั้งแต่มุมรั้วตรงมุมถนนด้านโน้นนะเจ้าฝั่งติดติดถนนใหญ่เนี่ยด้านด้านนี้นะเจ้ายาวมาเรื่อยๆนะเจ้าจนมาถึงรั้วลวดหนามฝั่งนี้นะเจ้าฝั่งมุมเนี่ยหน้ากว้างฝั่งเนี่ยค่ะติดติดกับถนนใหญ่จะอยู่ที่ประมาณเก้าสิบสามเมตรนะเจ้าส่วนด้านข้างฝั่งนี้ค่ะยาวมาตามรั้วลวดหนามนะเจ้าแล้วก็มาจรดนะคะถนนสาธารณะฝั่งนี้เนี่ยตรงหัวมุมนะคะฝั่งนี้เนี่ยจะกว้างอยู่ตีประมาณ หกสิบสี่จุดห้าเจ็ด เมตรเจ้าแล้วก็ด้านหลังนะเจ้าตั้งแต่ถนนสาธารณะนะเจ้ามุมเนี่ยยาวมาจนถึง มุมรั้วนะเจ้า ฝั่งโน่นนะคะ อ่าฝั่งดีติดทางแยกตรงถนนตรงโน่นนะเจ้า ฝั่งเนี่ยค่ะจะกว้างอยู่ที่ประมาณ แปดสิบ เมตรค่ะทุกคนอ่านะคะ นี่เลยนะคะสำหรับแปลงนี้นะคะ ถ้าใครอยากได้ไปทำอะไรนะเจ้าก็ติดต่อสอบถามหนิงได้นะคะ ในเพจหนิงอสังหาพะเยาหรือว่าช่อง YouTube นะคะหนิงอสังหาพะเยาแล้วก็เบอร์โทรนะเจ้าก็จะเป็น ศูนย์ เก้า แปด เจ้า เจ็ด สี่ แปด ห้า สาม สาม เจ็ด นะเจ้าแล้วก็ ไอ ดี Line นะเจ้าก็จะเป็น K A N N A N A T หนึ่ง เก้า แปด สอง นะเจ้าแล้วก็เดี๋ยวเขาจะขึ้น ในคลิปนะคะ ในโซนของคำบรรยายให้กับทุกคนแห่งกำหนึ่งนะเจ้า ก็สำหรับวันนี้แปลงนี้นะคะ ฝากไว้ตัวนะเจ้าอ่ะแล้วก็ก่อนไปเดี๋ยวเราจะพาทุกคนนะเจ้าไปดู ถนนใหญ่อ่านะคะ ยืนบนตีดินค่ะ เพราะว่าตีดินแปลงเนี่ยสูงกว่าถนนใหญ่นะเจ้า ก็คือถ้าสมมุติว่ามองลงไปจากตีดินนะคะ เหมือนคือลักษณะตีดินเนี่ยเหมือนกับว่าเป็นแบบที่ลาดเชิงเขาอย่างเงี้ยค่ะ ทุกคนฉะนั้นเนี่ยมันจะสูงกว่า แนวถนน อ่า อย่างตีดินแปลงเนี่ยเจ้าทุกคนนะคะตีดินเนี่ยมันจะสูงกว่าแนวถนนใหญ่นะเจ้าสูงพอสมควรเลยแหละเจ้าสูงชนิดที่แบบ เอ่อจะว่านักล่ำกับใจนะเจ้าก็สูงคือเราสามารถที่จะมองเห็นวิวจากจุดนี้ได้อะค่ะ แล้วก็เส้นเนี่ยค่ะ ทุกคนมันเป็นเส้นท่องเที่ยวนะเจ้าถ้าสมมุติว่าบ่ติดโควิดเนี่ยเส้นนี้ก็เป็นเส้นหนึ่งนะคะที่คึกคัก เหมือนกับ สถานที่ท่องเที่ยวที่อื่นนะเจ้าเพราะว่าอย่างน้ำตกภูซางเนี่ยคนก็นิยมนะเจ้าแล้วก็แหมแหมน้อยเนี่ยเส้นนี้เนี่ยก็จะเป็นเส้นที่ผ่านไปด่านบ้านฮวกเนาะฉะนั้นสินค้าค่ะไม่ว่าจะเป็นการเกษตรหรือว่าสินค้าอย่างอื่นเนี่ยมันก็จะถูกลำเลียงนะคะผ่านถนนเส้นนี้นะเจ้า ถ้าใครสนใจนะเจ้าเอาไป เขาฮ้องว่าสร้างร้านนะคะ ทำร้านอย่างเนี่ยก็ ลองดูแปลงนี้ก็ได้นะเจ้าเนี่ยเจ้าทุกคนนะคะ ถนนอยู่ด้านหลังเนี่ย นะเจ้าเดี๋ยวเราจะกลับกล้องให้ทุกคนได้เห็น ตอนนี้นะเจ้าเฮากับปาทุกคนมายืนกันอยู่ตีน้ำตกภูซางเจ้า เลยจากตีดินตีเฮาปาทุกคนไปดูมาแต่เกี้ยค่ะ น่าจะบ่เกินห้าร้อยเมตรค่ะทุกคนเพราะว่าขับมาแป๊บเดียวเองนิดเดียวเองนะเจ้า นี่เลย บรรยากาศวิวทิวทัศน์นะคะบริเวณด้านหน้าน้ำตกภูซางเจ้า นี่เจ้าทุกคนมีร้านกาแฟให้ทุกคนได้แวะชิมกาแฟกันตัวนะเจ้า บรรยากาศดีมากๆเลยเจ้าทุกคนแล้วก็มาช่วงนี้นะเจ้าโอ้โหน้ำดีบรรยากาศเงียบสงบค่ะ โควิดนะคะมันมันก็เลยเงียบถ้ามันบ่ติดโควิดนะทุกคนแถวนี้เนี่ยคนเต็มแพทเจ้า นี่บรรยากาศด้านหน้าอุทยานนะเจ้าทุกคน ร่มรื่นมากๆเลยเจ้านี่ อ่าเจ้าหน้าที่เปิ่นดูแลรักษาความสะอาดอย่างดีเลยเจ้า หญ้านี่เขียวเลย นี่ สำหรับสายกาแฟนะเจ้าก็มีร้านกาแฟให้ทุกคนได้ จิบกาแฟนะคะดูธรรมชาติกันนี่ วันนี้เพจเฮานะเจ้าช่องเฮาค่ะนอกจากจะพาทุกคนมาดูตีดินแล้วนะเจ้าเฮาก็ยังพาทุกคนค่ะ มาเที่ยวตัวนะเจ้าแล้วก็มาเสพบรรยากาศสวยๆเจ้าของน้ำตก ภูซางนะเจ้าเดี๋ยวเฮาจะพาทุกคนค่ะไปดูน้ำตกภูซางแต่ตอนนี้นะเจ้าขอแวบนะคะมาตีสะพานหินนิดนึงเพราะเห็นแล้วมันดูน่าสนใจดีเจ้าทุกคนเดี๋ยวจะให้ทุกคนได้เห็นสะพานหินนะเจ้าตอนนี้ Ning ยืนอยู่ตีร้านกาแฟเจ้า เสียดาย กินกาแฟมาแล้วนะเจ้าอ่ะเดี๋ยวไปดูกันดีกว่า นี่เจ้าทุกคน อ่านะคะสะพานหินเจ้า ไข่แม่แอลช่วงนี้นะเจ้าบอกเลยค่ะทุกคนว่า ได้เปรียบมากๆเพราะว่าธรรมชาติ โคตรสวยเลยต้องบอกว่าโคตรสวยนะเจ้าสวยธรรมดาแบบได้นะเจ้า ไข่ว่านะเจ้าหน้าหนาวน้ำแห้งแบบใจเนาะ นี่เลยนะเจ้าน้ำตกภูซางน้ำดีขนาดน้ำแบบแห้งน้ำใสเลยเจ้าทุกคน เหมาะแก่การมาแอวพักผ่อนขนาดเลย แต่ผู้ว่าตอนนี้เจ้าหน้าที่อุทยานเปิ่นฮื้อตั้งแคมป์ได้ก่อนนะเจ้าทุกคนนี่ สำหรับสายป่าสายชิวนะเจ้าสายธรรมชาตินะเจ้าก็พลาดมาได้กับน้ำตกภูซางนะเจ้าอีกหนึ่งแลนด์มาร์คของจังหวัดพะเยานะเจ้าตีน่าแอลมากๆเลย วันนี้นะเจ้ามาดูตีดินมาทำงานลวดแอลเจ้าทุกคนจะได้ปาทุกคนนะคะดูตีดินสวยๆนะเจ้าสถานที่ท่องเที่ยวสวยๆของจังหวัดพะเยาไปช่วยในตัว นี่เลยนะเจ้า ร้านกาแฟเจ้าที่เขาให้บริการนักท่องเที่ยวนี่ อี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 วันนี้เพจเราได้เปรียบเจ้า มามาทำงานหนึ่งวันอายุยืนไปหมื่นปีนะเจ้านี่ อ่ะเดี๋ยวไปดูหน้าน้ำตกกันดีกว่าเจ้า นี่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 นะเจ้า สายไบเกอร์ค่ะทุกคนนักท่องเที่ยวเขาก็เริ่ม มาเที่ยวกันแล้วนะเจ้าช่วงนี้บอกเลยว่าบรรยากาศเนี่ย สวยสวยบรรยากาศดีดีแล้วถ้ามาโซนนี้นะเจ้าจะได้เห็นต้นไม้แปลกๆนานาพันธุ์นะเจ้าเพราะว่าแถวเนี่ยเป็นป่านะคะเป็นอุทยานด้านบนเนี่ยเปิ่นก็มี สำหรับสายธรรมชาติที่ชอบท่องเที่ยวธรรมชาตินะคะคือทุกคนเนี่ยได้เดินสำรวจป่ากันด้วยนะเจ้าสำหรับคนที่ชอบเดินป่านะเจ้าวงเล็บเจ้า นี่เลยเจ้าทุกคนตอนนี้เราก็ยืนอยู่หน้าน้ำตกภูซางแล้วนะเจ้าอ๋อหอ เป็นจะได้พองค่ะทุกคนนะคะ บรรยากาศแล้วก็ธรรมชาติเนี่ย อุดมสมบูรณ์มากๆเลย แล้วตอนนี้นะคะตีหนิงกำลังเก็บภาพบรรยากาศมาฝากทุกคนบอกเลยค่ะแบตหนิงกำลังจะหมดนะเจ้า เหลือบ่ถึง ห้าเปอร์เซ็นต์ นะเจ้าพยายามที่จะเก็บภาพบรรยากาศนะเจ้ามาให้ทุกคนได้ดูกันค่ะ ว้าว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 น้ำดีดินดีน้ำใสมาก นี่เลยเจ้าตอนนี้เราก็ยืนอยู่หน้าน้ำตกภูซางแล้ว